เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวว่าหลังจากที่เราตอบโต้กัมพูชานะเราเอา F16 ขึ้นบินเนี่ยมีรายงานว่าฮุนเซนเนี่ยไปแล้วเพ่นแล้วไม่อยู่แล้วนะฮะหนีไปจีนบ้างหนีไปเกาหลีใต้บ้างปรากฏเมื่อวานบ่ายๆเย็นๆฮุนเซนก็เลยโพสต์ภาพเลยฮะยืนยันว่านั่งบัญชาการอยู่ที่กัมพูชาไม่ได้หนีไปไหนนี่ มีภาพเผยแพร่ออกมาแต่ ชาวเน็ตไทยก็จับโป๊ะหลายโป๊ะเหลือเกินคุณผู้ชมครับหลังจากมีรายงานว่าฮุนเซนครับประธานวุฒิสภากัมพูชาเดินทางออกจากกรุงพนมเปญไปยังประเทศจีนหรือว่าเกาหลีใต้ จากนั้นฮุนเซนก็โพสต์ Facebook ตอบโต้นะครับบอกว่ากำลังร่วมประชุมในการบัญชาการกองทัพผ่านระบบ video conference ร่วมกับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดต่างๆนานาเพื่อหารือแผนโจมตีกองทัพไทยที่รุกราน และยืนยันว่าไม่ได้หนีไปไหน ขอให้พี่น้องชาวกัมพูชาอย่าได้กังวลแล้วก็โพสต์ภาพแต่นี่ฮะมีแต่ภาพนิ่งนะ ไม่ได้มีภาพเคลื่อนไหวนะอันนี้ใช้แว่นขยายเอาแว่นซ้อนแว่นเลยเอา
ค่ะ
ใส่แว่นตาไม่พอเอาแว่นขยายด้วยนะฮะซึ่งในโพสต์นี้เนี่ยนะฮะฮุนเซนกล่าวหาว่า เมื่อวานเนี่ยที่มีการปะทะกันเนี่ยแม่ทัพภาคที่2ของเราคือคนก่อสงครามคือโยนมาให้แม่ทัพภาค2ของไทยนะครับเพราะแม่ทัพเนี่ยสั่งปิดปราสาทตาเมือนธมแล้วอ้างว่าไทยเนี่ยเปิดฉากยิงใส่กัมพูชาก่อนนะฮะเขาอ้างแบบนี้ขณะเดียวกัน ที่ผมตั้งข้อสังเกตว่าตกลงฮุนเซนเนี่ยอยู่จริงหรือเปล่าคือหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยโพสต์ไม่พอไลฟ์ด้วย
ค่ะ
แต่ประเด็นคือ ไม่ได้เอาตัวเป็นๆมานะ ไม่มีตัวแบบเคลื่อนไหวได้มานะ มีแต่ภาพนิ่งฮะแล้วชาวเน็ตไปสังเกต ว่าทำไมเวลาในภาพของฮุนเซนเนี่ยมันไม่ตรงกันเลย
มันจะมีภาพที่แบบมีนาฬิกาอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไล่ภาพไปก็จะดูแล้วเอ๊ะมันก็โป๊ะโป๊ะอันนี้อ้าว
เริ่มจากนาฬิกาด้านหลังอันนี้
<laughs> อันนี้ไง
11:15 น.ถูกไหมฮะอ้าวนาฬิกาเรือนต่อไป มือถือ
ค่ะ
4.49 ซึ่งไม่รู้ว่าตี 4หรือ4 โมงเย็น
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอามีอีกนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งเที่ยงตรง นะฮะ
แล้วก็ดันมีหลายภาพซะด้วยที่ถูกจับโป๊ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนี่นะคะ
เนี่ยฮะ
หรือแม้กระทั่งแผนที่ก็ถูกจับโป๊ะเหมือนกัน
ซึ่ง นะ
เดี๋ยวจะได้มาดูกัน
ฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาในการโพสต์ Facebook เนี่ยอยู่ที่ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
ค่ะ
นะฮะทำให้คนก็เลยตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยฮุนเซนอยู่ไหนกันแน่ยังอยู่ในกัมพูชาหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็ที่บอกไปนะคะว่าเนี่ยความที่มีการโพสต์แล้วมันเห็นภาพแผนที่ด้วย
ภาพนี้เลย
คนก็ซูมเลยค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเรียกร้องใช่ไหมว่าให้กรณีพื้นที่พิพาทใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 แต่เดี๋ยวมาดูว่าตกลงในภาพเนี่ยมันใช่หรือเปล่าพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยบอกว่าฮุนเซนเนี่ยแหละค่ะอยู่เบื้องหลังการใช้อาวุธยิงระยะไกลและมีเป้าหมายเป็นชุมชนโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันรวมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าแผนที่ที่เห็นเนี่ย มีรายงานนะคะว่าเป็น1ต่อ 50,000 ก็คือตัวที่ไทยเราพยายามจะต่อสู้มาตลอดว่าให้ยึดตัวนี้ในการชี้แจงพื้นที่พิพาทไม่ใช่แผนที่ที่เขาบอกเขาจะใช้คือตัว1ต่อ 200,000แต่มีบางรายงานบางคนบอกว่าซูมเข้าไปดูตัวเลขเลยเป็น1ต่อ 100,000 แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ใช่1ต่อ 200,000 อยู่ดี
ครับ
แล้วไทยเราก็ถึงได้ย้ำไงว่า1ต่อ 50,000เนี่ยตัวแผนที่ที่เราอยากจะให้ใช้ตัวนี้เนี่ยมันเห็นภูมิประเทศชัดเจนเพราะฉะนั้นมันสะท้อนเจตนากัมพูชาอยู่แล้วนะคะที่พยายามจะอ้างสิทธิ์ตามสนธิสัญญาตามอนุสัญญาต่างๆในอดีตแต่ถึงเวลาจะบัญชาการการรบเนี่ยไม่ได้ใช้แผนที่ที่ตัวเองบอกคือ1ต่อ 200,000 เลยนะคะขณะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ X ระบุหลายประเทศเป็นห่วงสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาเสนอตัวมาช่วยไกล่เกลี่ยผมเลยขอบคุณทุกคนไปแต่บอกว่าอยากจะขอเวลาหน่อยเพราะคงต้องปล่อยให้ทหารไทยทำหน้าที่ช่วยสั่งสอนขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนก่อน
ครับ
และติดแฮชแท็กมันช่างเหมือนพระยาละแวกเสียจริงๆแต่ตรงเนี้ย
อืม
คอมเมนต์หนักเหมือนกันเพราะหลายคนบอกว่ามันจะยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยมันยิ่งบานปลายหรือเปล่าและอยากจะย้ำนะคะที่คุณทักษิณใช้คำว่าให้ทหารไทยสั่งสอนฮุนเซนเนี่ยอันนี้
ครับ
ทางการเนี่ยไม่ใช่กองทัพไม่ได้ทำอะไรไปเพื่อความสะใจเพื่อการสั่งสอนกันแต่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องตอบโต้เนื่องจากฝ่ายเราถูกโจมตีก่อนและมาโดนพลเมืองด้วย
ครับ อืม ไม่แล้วคนก็เลยตั้งคำถามกับประโยคของคุณทักษิณเนี่ยนะฮะว่าเหมือนกับคุณทักษิณมีตำแหน่งอะไรที่บัญชาทหารไทยได้เลยหรือ
ค่ะ
นะหลายคนก็เลยไปคอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องแยกกันนะเรื่องของกองทัพเขาก็ปฏิบัติงานไปอันนี้อาจจะเป็น1คอมเมนต์
ค่ะ
จากอดีตนายกก็เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ปรากฏไอ้ถ้อยคำต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮุนเซนเขาดูไง เขาเผลอๆเขาดูของเรามากกว่าของเขาอีกตอนนี้
ค่ะ
ถูกไหมเขาก็โต้คุณทักษิณทันทีเลยฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วลงรูปเมื่อครั้งที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเพื่อร่วมงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ71ปีของฮุนเซนนี่ภาพซ้ายมือ รวมไปถึงการพบปะของคนในครอบครัว2ครอบครัวนะฮะ คือครอบครัวชินวัตรกับครอบครัวฮุนเน่ฮุนเซนโพสต์ภาพนี้เลยนะครับส่วนข้อความที่ฮุนเซนตอบโต้คุณทักษิณนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณเนี่ยได้โพสต์ข้อความอย่างไม่เป็นมิตรบอกว่าจะสั่งสอนฮุนเซนซึ่งเป็นถ้อยคำที่ยิ่งตอกย้ำถึงการรุกรานทางการทหารของไทยที่มีต่อกัมพูชา ผมไม่แปลกใจท่าทีที่คุณทักษิณมีต่อผมเพราะคุณทักษิณเนี่ยเขาทรยศได้แม้กระทั่งสถาบันสมาชิกพรรคของเขาเองและภายใต้ข้ออ้างที่จะแก้แค้นฮุนเซนด้วยการทำสงครามผลสุดท้ายก็คือความทุกข์ทรมานของประชาชนนั่นเองเอาง่ายๆฮุนเซนก็โต้กลับบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนทรยศนะฮะ
ค่ะเขาก็ยังใช้ทั้งสงครามทางกายภาพและสงครามโซเชียลอยู่นะคะ
ครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ